สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ product Steel Wool นะครับแบรนด์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็น product ใช้สำหรับงาน cleaning งาน remove นะฮะงานโครมนะครับที่เกิดคราบฝังแน่นคราบสกปรกที่เราไม่สามารถล้างออกได้โดยง่ายนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์ Steel Wool นะครับช่วยในการขจัดคราบนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการใช้งานนะครับว่าเขาจะขจัดคราบได้แบบไหนนะครับ สำหรับ โครเมียมตัวนี้นะฮะคือมีคราบตะกรันเกาะนะครับเราไม่สามารถล้างด้วยน้ำเปล่าออกหรือเช็ดออกนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ product Steel Wool ขัดนะครับเดี๋ยวลองขัดได้เลยครับ นะครับอันนี้เราทดลองใช้กับน้ำเปล่านะครับ